ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยนะครับ คราวนี้มารีวิวเกมมือถือ ซึ่งเดิมทีมาจากจีน แล้วก็มีการแปลภาษาญี่ปุ่น เสร็จแล้วมาแปลอังกฤษ สุดท้ายแปลภาษาไทยเรียบร้อยแล้วครับ ชื่อเกมในเวอร์ชันภาษาไทยคือ Ultimate Legends นะครับ ก็คือศึกตำนานทะลุฟ้านั่นเอง อ่ะก็ถ้าเกิดใครไม่เคยดูรีวิวทั้งเวอร์ชันญี่ปุ่นและอังกฤษของเราก็มาดูไปพร้อมกันเลยกันละกัน มันสรุปสั้นๆก่อนนะ มันเป็นแนว RPG ที่ ทำออกมาได้ค่อนข้างดี ถ้าเทียบกับเกมจีนด้วยกันนะ <laughs> เกมนี้จะทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลย ดีขนาดที่ญี่ปุ่นเอาไปแปลก็คิดดูแล้วกันดียังไงก็พิสูจน์กันเอาเองเลยแล้วกันนะครับ เข้ามาเล่นกันเลยนี่ ก็มีเซิร์ฟเวอร์ให้เลือกมากมาย ตอนนี้ก็น่าจะมีแค่2เซิร์ฟนะครับ เพิ่งมาเล่นนะฮะ เข้าเกมมาเนี่ยจะมีเรื่องของการสร้างตัวละครก่อนนะมันก็จะมีให้เลือกหลายอาชีพ ซึ่งผมก็เล่นอาชีพเดิมคือหมอ medic นะครับ เรียกว่าอะไรไม่รู้สักอย่างอ่ะ มันก็สร้างตัวละครได้ 4 ตัวเลยลองกดดูนะครับ มันก็มีอาชีพนักรบ แล้วก็เนี่ยดู status นะครับ มีบอกชัดเจนว่าโจมตีขนาดไหนเวทขนาดไหนชีวิตขนาดไหนเร็วขนาดไหนนะฮะนักรบเล่นเคยเล่นไปแล้วนะครับ นักเวทยังไม่เคยเล่น เดี๋ยวผมจะเล่นในเวอร์ชันนี้นะครับ ส่วนใครอยากดูรีวิว นักบวชกับนักรบเนี่ยให้ไปดูในเวอร์ชันญี่ปุ่นหรืออังกฤษที่ผมรีวิวนะครับ ส่วนนักธนูไม่เปิดเหมือนเดิมครับ ก็ ไม่ทราบเหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะเปิดนะครับ ก็เดี๋ยว ขอเล่นเป็นนักเวทกันละกันนะครับ ทีนี้นะครับนักเวทก็แน่นอนแหละ เราก็สามารถที่จะแต่งหน้าตาได้ แต่ก็แต่งได้ไม่เยอะนะ ก็ได้จำนวนหนึ่ง นะครับ ได้จำนวนหนึ่ง อะไรแบบนี้นะครับ คิ้วก็แต่งได้นะครับ มันจะรวมแบบเรียกว่าไงอ่ะ มันมีหลายอย่างอ่ะ ลองดู ลองเลือกเอาที่ตัวเองชอบนะครับ ดวงตาก็มีเลือกประเภทเห็นไหม ก็ลองเลือกดูนะครับ สีของตาก็เลือกได้ ริมฝีปาก นี่เป็นไง <laughs> ก็มีหลากหลายนะครับ มีหลากหลาย รอยสักก็แล้วแต่จะเลือกนะครับ เสื้อผ้านะครับ ก็มีให้เลือก2ชุด มันก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยไม่เยอะไม่เยอะ ไม่เยอะนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ความชอบ โอเค เสร็จแล้วก็ข้างบนเป็นชื่อของตัวละครเรานะครับ เราจะตั้งอะไรก็ตั้งไปนะหรือจะสุ่มก็ได้ นะครับ เนี่ยแหละ ก็เอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับมาเล่นกันเลยนะฮะ ชอบพร้อมผจญภัยแล้วนะครับ ส่วนระบบเดี๋ยวรีวิวให้ฟังแน่นอน อันนี้เรามาดูกันก่อนว่ารูปแบบการเล่นการต่อสู้เป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะย้าย ID ไปดู ID เดิมที่ผมเคยเล่นนะ
ข้าอยากแข็งแกร่งมากกว่านี้
โอ้โห เป็นพากย์เสียงไทยด้วยนะครับ วิธีการเล่นเกมนี้นะ ก็อย่างแรกเลยเนี่ยทำตามที่มันบอกเลยคือ มันจะ เป็น quest สอนระบบเกมเบื้องต้นอยู่แล้ว เพราะนั้นไม่ต้องกลัวเล่นไม่เป็น อ่านภาษาไทยออกกันอยู่แล้วเนาะก็แค่จำนิดนึงแล้วกันว่าระบบไหนทำตรงไหนนะครับกดตรงนี้แนะนำนะครับก็ต้องเลื่อนขึ้นครับเกมนี้จะเป็นเมืองเลื่อนขึ้นลงซ้ายขวาได้ค่อนข้างเยอะนะครับอันแรกเลยก็คือจะเป็นมาเปิดกาชาปองนะครับก็มีเหมือนทั่วไปครับก็ถ้าเป็นกาชาปองธรรมดาใช้เงินในเกมซื้อนะครับแล้วก็จะมีแจกฟรีวันละ5อัน ก็ เราก็จะได้ตัวละครมาซึ่งตัวละครจะได้ตัวไหนมานั้นอยู่ที่ว่าเราเล่นอาชีพไหนถ้าเราเล่นอาชีพไหนมันจะยังไม่ได้อาชีพนั้นมันจะได้อาชีพอื่นมาแทนนะครับ นี่มาเปิดอันนี้ก็เป็นแบบแหลกกาชาปองใช้เงิน cash เปิดนะครับถ้าเกิดเปิดทีละ10ครั้งมันก็จะถูกลงนะครับรูปแบบการเปิดกาชาปองแบบนี้เนี่ยมีแทบจะทุกเกมนะครับแทบจะ 100% เลยแหละ <laughs> การเปิดกาชาปองของเกมมันจะเป็นแนวนี้นะครับ อ่ะแนะนำการตั้งค่าค่ายไปดูเลยนะครับตั้งค่ายนะครับก็จะมีบอกชัดเจนเลยว่ายืนตำแหน่งไหนได้บ้างและตำแหน่งไหนจะเพิ่มพลังอะไรให้เราและค่ายูยุหมายความว่า monster จะตีเราเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อเราเลเวล30 กว่าเนี่ยเราสามารถมาอัปเกรด formation ได้ด้วย เพื่อให้มันบวก buff เยอะขึ้นอย่างอันแรกเนี่ยบวกมัฟบวก HP 70 ใช่ไหมถ้าเกิดเราอัพมันก็จะมีมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นนะครับวิธีการสลับตำแหน่งก็นี่เลยคลิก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 ได้เลยนะครับสบายสบายชิวๆนะครับอ่ะสำหรับการต่อสู้เกมนี้จะอยู่ที่นี่นะครับอยู่ที่นี่หมดเลยไม่ว่าจะเป็น dungeon ตามเนื้อเรื่องหรือ dungeon พิเศษลองดูในโลกนี้นะครับเห็นไหมมันจะมีทั้ง dungeon พิเศษนะครับที่เปิดต้องเล่นผ่านตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆแล้วก็เปิดก็จะเป็นด้านล่างตรงนี้ก็คือจะเป็น dungeon ทั่วไปนะครับเล่นไปตามบท มีระบบดาวเหมือนกันครับก็เล่นให้มันได้3ดาวสะสมดาวครบก็เปิดหีบได้ ถ้าเกิดเคยผ่านด่านไหน3ดาวไปแล้วก็สามารถใช้ตั๋วลงแบบอัตโนมัติได้นะรูปแบบนี้เราก็นำเสนอกันค่อนข้างเยอะนะครับเกมแนวนี้มีเยอะนะครับไปสู้กันเลยนะครับ จุดเด่นของเกมนี้เหรอแน่นอนครับ 3D นะครับ 2D ก็น่ารัก 3D ก็ทำได้ไม่ขี้เหร่นะครับเนี่ยครับเป็นไง 3D นะครับโอ้โห มียงมียักษ์ด้วยนะฮะ <laughs> อลังการอลังการกดข้ามเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเล่นไปสักพักก็มี auto มีเร่งความเร็วนะครับวิธีการเล่นก็ไม่ต้องทำอะไรตัวละครเราจะโจมตีเองเราก็แค่คอยมากด skill แค่นี้แหละครับ พอเกรดเต็มปุ๊บก็สามารถใช้ skill ได้ ชึบชึบแค่นี้เอง ตัวละครหลักจะมีเวทเยอะไม่เหมือนตัวละครอื่นถ้าตัวละครอื่นอ่ะเรากดปุ๊บมันจะใช้เวทซึ่งจะมีท่าเดียวเท่านั้นนะครับที่เหลือจะเป็น passive
ไปกับความหวาดกลัวซะ
โอ้โหมาแล้วครับนี่คืออาร์คิมิดิสนะครับคนนี้ผมก็มี ย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันก็แค่สัตว์ป่า
<laughs> กลายเป็นตัวเล็กแล้ว คือแบบว่าสู้กันอย่างเมามัน อาร์คิมิดิสอาร์คิมิดิสนี่คือนักวิทยาศาสตร์ใช่ไหมที่ คิดเรื่องของ อะไรนะเป็นคนคิดค้นวิธีการวัดมวลของน้ำมาตรของน้ำอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่เขาไปแช่น้ำร้อนแล้วเขาคิดได้อะว่าเอ้ยมันต้องวัดมวลของน้ำยังไง นะครับอาร์คิมิดิส ก็เดี๋ยวรอเกรดเต็มแล้วใช้ skill เท่านั้นเองนะครับ
ข้าเดือดสุดๆแล้ว
เห็นไหม พัว พัวเนี่ยตัวละครหลักเรามีหลายท่าครับ มีเยอะเลยอ่ะคือแบบแต่มันเอาลงได้แค่3ท่า โชะโชะเรียบร้อยครับผมแม่ ก็เล่นง่ายๆครับไม่ต้องบังคับเองไม่ต้องอะไรมากนะโอ้โหนี่ใส่เกียร์หมาวิ่งหนีไปอย่างไกล นะฮะ เรียบร้อยครับผม วินนะครับก็เนื้อเรื่องหลักเนี่ยจะส่งผลต่อ การอัปเกรดของตัวละครหลักด้วยเกมเนี้ยตัวละครหลักเราอ่ะ จะแยกออกจากตัวละครทั่วไปตัวละครหลักเราคือเลเวลก็คือจะตาม ID เลยนะครับเวลาจะอัพเกรดเนี่ยก็จะไม่เหมือนกับของพวกฮีโร่ทั่วไปฮีโร่ทั่วไปเนี่ยยังเวล1อยู่เห็นไหมครับ แต่ฮีโร่หลักของเราเวล2แล้วอะไรแบบนั้นเป็นต้น คือต้องแยกกันระหว่างฮีโร่หลักกับฮีโร่ทั่วไปวิธีการอัปเกรดอะไรเงี้ยจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับไปดูวิธีการใส่สวมใส่ยุทธภัณฑ์นะครับกดที่ฮีโร่จะกดที่หน้าจอตรงนี้ก็ได้หรือข้างนอกก็ได้ นะครับ ฮีโร่เกมนี้ก็มีการอัปเกรดหลากหลายครับหลากหลายก็เนี่ยติดตั้งอาวุธใช่ไหมครับติดตั้งได้นะครับ เมื่อติดตั้งครบก็จะทำให้ตัวสามารถอัปเกรดจะเพิ่มความ rare แล้วก็ความเก่งของตัวละครได้อย่างเงี้ยกรอบขาวใช่ไหมเดี๋ยวมันจะมีอัปเกรดไปเสร็จกลายเป็นกรอบเขียวกรอบน้ำเงินอะไรพวกนั้นคืออัปเกรดไปเรื่อยๆเพื่อที่จะปลดล็อก skill ให้มี skill ให้ใช้หลากหลายมากขึ้น นะครับส่วนวิธีการอัพดาวก็ ถ้าเป็นตัวละครหลักผ่านตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆมันจะมีแต้มภารกิจนะครับใช้ในการอัปเกรดดาวของตัวละครแต่ถ้าเป็นตัวละครอื่นเนี่ยก็ไปสะสมหาเศษวิญญาณของตัวละครมาให้ครบนะครับเพราะนั้นรูปแบบนี้เราคุ้นชินกันอยู่แล้วนะครับมีกันอยู่ในหลายๆเกมนะครับ นี่แหละก็จบช่วงของการสอนตรงนี้ นะครับก็จะสังเกตว่าเกมนี้ระบบมันเยอะนะนี่เห็นไหม
เธอรู้จักไหม
มีมนต์อสูรด้วยนะครับเดี๋ยวสาธิตให้ดูนะฮะมี PVP ด้วยแต่ว่า ยังไม่เปิดนะครับ PVP ต้องเลื่อนขึ้นไปข้างบนนะครับเนี่ยมีร้านค้าเห็นไหม ค่อนข้างเยอะค่อนข้างเยอะ มีกิจกรรมมีอะไรค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เพิ่งมาเล่นครั้งแรกลองเช็คดูมันมีรางวัลแจกเยอะมากเลยนะครับก็ลองอย่าลืมมารับนะครับกิจกรรมแจกของรางวัลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรางวัล login ใช่ไหมรางวัล level up ไปกดไลค์แฟนเพจเขาอะไรเงี้ยคือเยอะมีกิจกรรมเยอะใครเติมเงินครั้งแรกแถมตัวละครนี้ครับคล้ายๆทีฟาแต่ไม่ใช่นะครับมีคนบอกว่าเป็นทีฟาไม่ใช่ครับ เกมนี้มีระบบ VIP นะครับด้วยสำหรับคนที่เติมเงินก็ลองเช็คดูก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะขออนุญาตย้าย ID นะครับ แต่ก่อนย้าย ID เนี่ย ขอดูตัวนักเวทหน่อยว่ามันเป็นยังไง เพราะผมไม่เคยเล่นนักเวทนะครับ กดที่ตัวละครได้เลยนะ มันก็จะโชว์รายละเอียด ดู skill ของนักเวทหน่อยละกัน ก็ส่วนใหญ่จะเป็นโจมตีมีเสกศัตรูกลายเป็นแกะไม่แกะมาจากไหนวะ แกะ <laughs> แกะนะครับ กระตุ้นปัญญาเพิ่ม damage เวทของตัวเองและในทีมได้นะครับ ไฟเผาศัตรูมีโจมตีเป็นส่วนใหญ่เป็นธาตุไฟเท่าที่เห็นนะเนี่ยอัญเชิญดาวตก และอันสุดท้ายอัญเชิญภูตไฟ ก็เรียกได้ว่าเป็นสายไฟแล้วก็มี buff แค่บางอย่างก็คือ buff ให้ คือใครที่เป็นโจมตีเวทแรงขึ้น แล้วก็มีการเสกให้เป็นแกะ นี่คือนักเวทนะครับ นักเวท โอเค เดี๋ยวเราย้าย ID กันดีกว่านะครับ ย้ายยังไงเอ่ย กดเข้าไปปุ๊บมีย้อนกลับไปที่หน้าหลักได้นะครับอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเกมเนี้ยมา login ด้วย Facebook ได้ เพราะนั้นรูปที่เราโชว์เนี่ยจะโชว์ด้วย Facebook ของเรานะครับ กลับไปหน้าหลักก่อน เดี๋ยวเราจะได้เข้ามาที่ นักบวช แล้วเราก็จะมาดูกันว่าระบบเกมที่น่าสนใจเพิ่มเติมแบบมีอะไรบ้างนะครับ นี่เวล36แล้ว เปิดครบแล้วตอนนี้เวล36นี่คือเปิดครบแล้ว ไม่สิไม่สิต้อง40ต้อง40 36นี่คือเปิดเกือบครบแล้ว ขาดแค่ระบบเดียวนะครับ เป็นไง นี่คือหน้าตาของทีมของผมนะครับ ก็เมื่อกี้เราพูดถึงบางส่วนที่ยังไม่เปิด เช่น arena ใช่ไหมครับ นี่ต้องเลื่อนขึ้นมาข้างบนนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับรูดขึ้นรูดลง arena ก็คือการสู้กับชาวบ้านเขานั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมมาสู้วันหนึ่งมันจะสู้ได้ 5 ครั้งนะครับ เพื่อที่จะไต่เต้าอันดับ ranking ขึ้นไป ยิ่ง rank สูงเนี่ย มันจะให้เพชรแจกเยอะนะครับ เนี่ยเดี๋ยวดูพลังก่อน พลังผม 5,600 ผมน่าจะสู้คน 2 คนนี้ไหว ผมเอาคนนี้แล้วกัน 4,200 ลองสู้ดูนะครับ จัด formation แบบนี้โอเคไปเลยครับ ยืนยัน การสู้ก็จะ auto หมด เพราะฉะนั้นอยู่ที่ดวงด้วย แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คืออยู่ที่ความเก่งนะครับ เราอะถ้าเกิดเราสู้ไม่ไหวแล้วก็ไปอัปเกรดตัวละครนะครับ ซึ่งก็มีการอัปเกรดที่หลากหลาย อย่างที่ได้เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะครับ อัปเกรดได้เยอะครับ ไหวไหมเนี่ย น่าจะไหวนะ มีใช้โมนาสูด้วยนะครับ พอดีผมมีโมนาสูแล้ว แต่ว่าใน PVP รู้สึกจะกดใช้ไม่ได้แฮะ ก็ไม่เป็นไร โมนาสูนี่คือจะมาช่วยใช้เวทใหญ่ให้กับเรานะครับ ก็ค่อนข้างรุนแรงเหมือนกัน เดี๋ยวไปสาธิตให้ดู เดี๋ยวไปสาธิตให้ดู โอ้ยไหวไหมเนี่ย โอเค เสร็จไปหนึ่ง เราก็เฮงเจียเราก็จะเสร็จแล้วครับ โอ้เขามีทีฟ้าด้วยเขาเติมเงินแน่เลย ทีฟ้า ตายเรียบร้อยครับผม เย่เย่เนี่ยแหละครับ ลักษณะของการ PVP นะ เป็น auto นะครับ เป็น auto เนี่ยพอเรา level up ไม่ใช่ level up ranking สูงขึ้น ถ้าเพิ่งมาถึง rank อันดับสูงๆเป็นอันดับครั้งแรกเนี่ยมันจะได้เพชรแต่ถ้าเกิดว่าผมโดนคนอื่นตีตกไปเนี่ยกลับมาที่ 1,856 อีกอ่ะมันจะไม่ได้เพชรแล้วนะ ก็คือมันจะสำหรับครั้งแรกที่เราเคยไปถึงเท่านั้นมันจะแจกเพชรรัวๆนะโอเคนะนี่คือการบรรยากาศการต่อสู้นั่นเองวันหนึ่งลง5ครั้งอย่าลืมลงนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากเตือนก็คือเวลาเราไปเปิดกระป๋องได้ตัวละครเทพๆมาอย่าลืมมาตั้งทีมป้องกันใหม่ เพราะว่าเนี่ยไม่ได้ตั้งเห็นไหมครับผมควรจะมาตั้งใหม่ เวลาใครมาตีเราอ่ะจะได้เป็นทีมที่ดีที่สุดนะครับอย่าลืมมาตั้งทีมป้องกันด้วยนะครับเผื่อเรามีตัวที่เก่งกว่ามาแล้วนะครับ แล้วก็สามารถ refresh เปลี่ยนคนได้ครับถ้าเกิดเราสู้3คนนี้ไม่ไหวกด refresh เปลี่ยนคนได้ นะแล้วก็รอลุ้นนะครับดูอันดับนะครับได้นะครับเห็นไหมว่าเราจะได้รางวัลเท่าไหร่อะไรยังไง เห็นไหม นี่ก็คือ arena ของเกมนี้นะครับส่วนเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงเรื่องของมนต์อสูรใช่ไหมเลื่อนมา2ฝั่งนะครับเลื่อนมา2ฝั่งนี่มนต์อสูรเห็นไหม เล่นไปสักพักเดี๋ยวก็เปิดนะครับมนต์อสูรเนี่ยก็อย่างที่บอกคือมันจะ ออกมา ใช้ skill ให้เราได้เดี๋ยวไปสู้ให้ดูนะครับแล้วก็จะมี skill buff เพิ่มความสามารถให้กับเรา เราสามารถอัปเกรดได้โดยที่เราต้องหาของพวกนี้มาให้ครบของพวกนี้หามาได้จาก2กรณีคือ dungeon พิเศษอีกอันนึงก็คือไปแย่งมานะครับไปแย่งคนอื่นมาเนี่ยมันมีบอกเลยว่าอัตราการ drop สูงสูงปานกลางมีบอกเดี๋ยวลองไปแย่งดูนะครับ มันก็จะประมวลผลให้เสร็จสรรพเลยว่าสู้ไหวไหมและแย่งมาได้ไหมนี่เห็นไหมแย่งได้นะครับแล้วก็เปิดหีบด้วยอันหนึ่ง แค่นี้แหละนะครับเดี๋ยว มีอันไหนผมยังขาดอีก2อันนะครับก็ต้องมาแย่งให้ครบนะครับแล้วค่อยมาอัปเกรดก็ทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นซึ่งมันจะเป็นตามราศีอ่ะเนี่ยสาราศีกุมเมถุนเห็นไหมครับเนี่ยเมถุนราศีพฤกษ์ก็ดูเงื่อนไขหน่อยแล้วกันว่ามันเปิดเมื่อไหร่เห็นไหมราศีธนูโหยังรอ นะก็ตอนนี้ก็มีแค่4ราศีตอนนี้นะครับ แต่คือราศีกุมเนี่ยจะเปิดเร็วที่สุดเปิดเร็วที่สุดเดี๋ยวไปสาธิตต่อสู้ให้ดูเลยก็แล้วกันนะครับ การต่อสู้ก็ เอา dungeon ไหนดีนะเอา dungeon แบบยากแล้วกันของบทที่3นะคืออย่างที่บอกนะครับพอเราผ่านไปแล้วเนี่ยมันจะมีระบบยากขึ้นเปิดขึ้นมาเราก็มาสู้ด้วยนะมาสู้ด้วยนะครับ ก็การสู้แบบยากมันก็จะใช้ energy เยอะกว่าแต่ว่ามันมีโอกาสได้เศษของตัวละครเยอะเพราะนั้นถ้าเกิดเราอยากจะ ปั้นใครดาวเยอะๆก็ลองดูแล้วกันว่าเศษของใครมัน drop ที่ด่านไหนซึ่งมันมีระบบค้นหาอัตโนมัติเกมนี้ เดี๋ยวผมจะใช้ skill ให้ดูนะครับ เดี๋ยวรอ wave ต่อไปก่อน อ่อนจังเลยไอ้พวกเนี้ย <laughs> อ่อนอยู่แล้วล่ะเพราะผมเก่งแล้วไงเพิ่งมาลง มาเลยครับเอาบอสเหลือตัวเดียวโธ จริงๆ skill ของ มนสูรจะโดนทุกคนนะครับเนี่ย skill อลังการมากจะโดนทั้งทีมนะฮะ ย่อนี่คือนักธนูนะครับที่เราได้นั่นแหละก็มีโอกาสได้เศษนะสู้กับคนเนี้ย เรียบร้อยครับผมเนี่ยแหละครับคือมนต์อสูรก็ เมื่อไหร่จะเต็มอีกครั้งหนึ่งก็คือต้องสู้ไปเรื่อยๆครับค่า monster มันจะสะสมเกจมันจะสะสมไปตลอดนะครับ โอเคแค่นี้เองนะครับแหม ง่ายๆครับง่ายๆนะง่ายๆการเล่นเกมนี้ก็ไม่ได้มีพิสดารอะไรมากทีนี้เดี๋ยวเรามาดูดันไหนๆก็เข้ามาที่ dungeon ละดู dungeon พิเศษดีกว่าว่าเกมนี้มันมีอะไรบ้างนะครับมันจะเป็นพวกลอยฟ้าทั้งนั้นนะครับเนี่ยเห็นไหม12 ราศีนี่ก็คือ dungeon พิเศษที่จะได้พวก item เพื่อใช้ในการอัพพวกมนต์อสูรของเราเนี่ยตามราศีเลยตามราศีเลยนะครับลงได้วันละ2ครั้งเท่านั้นนะครับส่วนอีกอันนึงสถานที่ทดสอบอันนี้ลงได้วันละ3ครั้งซึ่งลงแล้วเนี่ยจะได้เงินแล้วก็จะได้ EXP นะก็แนะนำให้มาลงให้หมดก็แล้วกันนะครับจะลงได้วันละ3ครั้งรวมเป็น6ครั้งในนี้ มังกรอันนี้ต้องรอเวลาครับอีก2ชั่วโมง3ชั่วโมงมีมังกรให้ตีก็คือเป็น World Boss นั่นเองนะครับทุกคนในเซิร์ฟเวอร์ก็มาช่วยกันตี นะครับก็ไม่น่ามีประเด็นอะไรมากมายนักนะครับ อเวจีมาไลนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่งนะครับได้แก่นพลังเวทกับหิน skill มานะครับเพราะนั้นก็มาลงได้ dungeon ละ2ครั้งถ้าผมจำไม่ผิดใช่ dungeon ละ2ครั้งนะครับ อันต่อมาศึกแดนเทพนะครับอันนี้ก็อันละครั้งนะครับก็จะได้วัสดุเกี่ยวกับปงกับปีกมาได้ item น้ำตาลงางเงือกมาคือเรียกได้ว่าเป็น dungeon พิเศษทั้งนั้นที่ลงได้วันละครั้ง2ครั้งแนะนำให้ลงให้ครบแล้วก็อย่าลืมมาตีมังกรด้วยนะครับและแน่นอนว่าในอนาคตก็มีอีกนะครับตอนนี้ยังไม่เปิดเห็นไหมยังมีอีกนะครับยังมีอีก เยอะแยะเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นระบบเกมเนี่ยเยอะนะครับเยอะเพราะฉะนั้นก็ต้องรออัปเดตกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น dungeon พิเศษทั้งหมดนะครับมนต์อสูรเรียบร้อยแล้วทีนี้
มาเล่นกับไฟกันนะจ๊ะ
โอ้โหดูผมหยุดพูดเพราะว่าให้มันพูดไงมาเล่นกับไฟกันนะจ๊ะแหมโหดจริงๆทีนี้มันมีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับก็ถ้าเรากดที่เมนูเนี่ยมันก็มีเรื่องของการตั้งค่าลองมาตั้งกันเองแล้วกันมันก็ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะมีแค่กราฟิกเสียงอะไรแบบนั้นนะครับข้อความอันนี้รับเงิน cash ด้วยนะครับไปตี PVP มานะครับมีระบบเพื่อนนะครับก็เกมนี้เนี่ยมีการส่งหัวใจหากันได้ด้วยหัวใจคือ Energy นั่นเองนะครับเราก็สามารถมาหาเพื่อนได้ที่นี่ด้วยนะครับแล้วก็ดูได้ว่ามีใครขอมาอะไรแบบนี้นะครับก็หาเพื่อนหาอะไรกันที่นี่ได้ นะมีอะไรอีกกระเป๋านะครับกระเป๋าไม่ค่อยได้เข้ามาหรอกยกเว้นเวลาเรามีหีบค่อยมาเปิดอะไรอย่างนั้นนะนานๆจะเข้ามาทีนะครับไม่ต้องซีเรียสอะไรมาก ส่วนการจัดทัพเมื่อกี้ก็บอกไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมผ่านทางระบบของเกมนะครับพอเราเวลสูงขึ้นมันจะอัปเกรดทัพได้เห็นไหม แล้วก็เดี๋ยวจะมีเรื่องของการจัดทัพเพิ่มด้วยนะครับค่ายโจมตีค่ายเวทซึ่งถ้าที่ผมจำได้นะเวอร์ชันญี่ปุ่นมันเปิดแล้วตั้งแต่แรกอะไอ้พวกเนี้ยแต่ว่าเวอร์ชันนี้มันไม่เปิดนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมนะครับ ส่วนรางวัลอันนี้สำคัญมากเลยนะครับ ก็เป็น quest นั่นเอง ซึ่งมี quest ประจำวัน quest ประจำวันจะเป็นส่วนที่ทำให้เราเลเวลไปได้ไกลที่สุด มันจะแจก EXP เยอะมาก เพราะฉะนั้นแนะนำให้มาทำอะไรได้ปุ๊บให้ทำเลย ถ้าไม่มั่นใจว่าทำยังไง มันมีคำสั่งกดไปได้เลยเห็นไหมครับ กดไป มันก็จะพาไปหา dungeon ที่เกี่ยวข้อง quest ที่เกี่ยวข้อง นอกจากได้ EXP เยอะแล้วเนี่ย มันจะเป็นการสะสมค่า Activity ด้วย เมื่อสะสมตาม milestone ของมันเนี่ย เราก็จะรับของได้ด้วย เป็นไง เนี่ยแหละทำทีเดียวได้ทั้งขึ้นทั้งร่องนะครับ ได้ทั้งของได้ทั้ง EXP นะแล้วมันก็ไม่ได้มีแค่พวกนี้ครับ มันมีลงชื่อประจำวัน มีผลงาน อันนี้ก็คือจะเป็น achievement นั่นเอง แล้วก็มีภารกิจ ซึ่งอันนี้ภารกิจเนี้ยจะต้องมีกิลก่อน ถึงจะทำภารกิจนี้ได้ และกิลของเกมนี้สุดยอดครับ เดี๋ยวพาไปดูก็แล้วกัน ขอไปดูที่กิลอ่ะนะกิล ก็กิลของผมนะครับ มีแล้วเนโรคุนินะครับ ไปที่อาณาเขตได้เลยนะครับนี่ คือเกมนี้ระบบกิลมันเป็นบ้านกิลครับนะสามารถที่จะมาเดินอะไรในนี้ได้นะครับ ใครที่เดินพร้อมกับเราก็เดินได้นะครับ แล้วก็มีเต้นด้วย ใครจำได้เต้นปุ๊บมันก็จะได้รับรางวัลด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่ได้เล่นเนี่ยก็มาเปิดเต้นทิ้งไว้ในกิลก็ได้ มันจะได้รับรางวัล เห็นไหม ก็ปล่อยทิ้งไว้ได้รับรางวัล30 อันน่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ปล่อยทิ้งไว้ได้นะก็ปล่อยตัวละครเต้นไปเห็นไหม โอเคนะ อันนี้ก็สิ้นสุดการเต้นกันละกันนะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันก็จะมีเยอะแยะครับ NPC เราลองคุยดูก็ได้ อยู่ไม่ต้องเดินไปหาก็ได้นะ คลิกตรงนี้เลยเนี่ย กดปุ๊บ ผู้ดูแลกิจการของกิล มีภารกิจของกิลให้ทำ ก็ลองรับอันนี้ผมรับ quest มาแล้วทั้งหมดนะครับ ก็สามารถมาส่งได้ถ้าเกิดเราทำครบ อันนี้เขาบอกว่าเป็น item ที่เอาไว้มอบสมบัติโจรสมบัติโจรนี่ก็ ผมก็มอบไปเรียบร้อยแล้วนะนี่เนี่ยพวกเนี้ยสมบัติโจรนะ นั่นแหละ เราได้จาก quest ได้จากอะไรมาเนี่ยก็เอามาบริจาคให้กับกิลนะครับ คือถ้าอันไหนยังไม่ผ่านจะเป็นสีเงิน อันไหนผ่านแล้วเป็นสีทองเนี่ย ผมก็ กดส่ง quest ได้เลยนะครับ แล้วมันก็ทำได้ วันละครั้งนะครับทำได้วันละครั้งจะ reset ทุกวันตอนตี 5เพราะนั้นอันเนี้ยส่วนใหญ่ผมก็ทำเสร็จไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ แต่ผมไม่ได้มารับ quest เท่านั้นเอง น่าเสียดายน่าเสียดาย มอบ item ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมมารับนะครับ รับชิงเนี่ยนะฮะก็มีการส่งของเนี่ยมอบ item นะฮะมอบได้ทั้งหมดกี่อันก็ได้ สมบัติโจรเนี่ยมอบกี่อันก็ได้ครับ แต่คืออันที่ 41 ขึ้นไปอ่ะมันจะ ได้ไอ้นี้น้อย ได้แต้มกิวน้อย เพราะนั้นผมส่ง 40 อันพอ ก็ได้แต้มกิวเยอะ ชิง เนี่ยเห็นไหม แต่ว่ามันยังไม่อัปเดตทันทีอ่ะต้องรอพรุ่งนี้ถึงจะมารับมันยังไม่อัปเดตทันทีนะครับ อ่ะก็มี quest พวกให้ของแล้วก็มี quest ไอ้พวกนี้ด้วยไอ้ต่อสู้นะครับ อันนี้ก็ลองเช็คดูนะมันก็มีให้ไปสู้กับมังกร ซึ่งยังไม่เปิดใช่ไหมครับมังกรอีก 2-3 ชั่วโมงเปิดนะครับอะไรพวกนี้นะครับพิสูจน์มิตรภาพอันนี้ก็คือ add อะไรนะส่งหัวใจให้เพื่อนอะไรเงี้ยลองมาอ่านดูก็แล้วกันเป็นภาษาไทยหมดแล้ว แต่คืออย่าลืมเข้ากิลแล้วมารับ quest ด้วยนะครับ นี่นี่นี่มีคนอยู่ในนี่ด้วยนะฮะ ส่วนแมวเนี่ยไม่มีอะไรแมวมันก็แค่ จดหมายนะครับ ไม่มีอะไร นะครับ อันนี้ผู้ดูแลภายในอันนี้รู้สึกจะเป็นของหัวหน้ากิลนะครับ จะมาอัปเกรดเวลกิลอะไรเงี้ย คือต้องเป็นหัวหน้ากิลไงต้องเป็นหัวหน้ากิลมาทำพวกนี้ได้ ผู้ดูแลการก่อสร้างนะครับ อันนี้ก็สรุปให้ฟังว่าตอนนี้ การก่อสร้างของในกิลเราอะอะไรที่มันเลเวลเท่าไหร่บ้าง หัวหน้ากิลคนเดียวแล้วครับที่มาจัดการได้นะครับ เต็มไปหมดเลยเห็นไหมเดี๋ยวมีหน่อยมีสัตว์ขี่ด้วยเป็นไงมีปีกด้วย อันนี้ก็ต้องรอในอนาคตนะครับ ผู้พยากรณ์ก็ไม่มีอะไรมันแค่บอกวิธีการเล่นเฉยๆผู้ดูแลทรัพย์สิน อันนี้ก็คือเอาแต้มกิลมาแลกของนั่นเองนะครับ ก็ลองดูว่ามันมีของที่เรากำลังหาอยู่หรือเปล่า ถ้ามีก็เอาแต้มกิลมาใช้งานได้นะครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วนะนี่คือระบบกิลจะค่อนข้างแตกต่างจากเกมอื่นเพราะว่าอย่างที่บอกแหละ อันนี้เป็น 3D เลยคือเดินเข้ามา อะไรในเมืองตรงนี้ได้เลยมาเต้นได้อีกต่างหากนะครับ เต้นได้อีกต่างหาก โอเคเนาะอันนี้คือระบบกิลนะครับ เรียกได้ว่าโอเคทำได้ดี ต่อมาระบบทีมอันนี้ ก็เป็นการลง dungeon แบบ เป็นทีมนั่นแหละนะครับเลเวล40 ถึงจะเปิดนะพอดีเพิ่งเวล36 แล้วก็ไม่มีวี่แววว่าเลเวลจะขึ้นเร็วๆในช่วงนี้นะครับ ก็เลยโอเคเล่นมาถึงนี้แล้วก็รีวิวก่อนเลยแล้วกัน นะครับ โอเคเนาะอันนี้ก็คือราวๆนี้นะครับ ส่วนเรื่องการอัปเกรดตัวละครผมพูดไปหมดแล้วนะ ก็อันนี้ก็คือ ย้ำให้ฟังอีกครั้งก็แล้วกันนะครับ เรื่องของการอัปเกรดตัวละครเนี่ยหาของให้ครบใช่ไหมครับ จะสามารถเพิ่มกรอบได้จำกรอบของ mage ได้ไหมสีเทาใช่ไหมอันนี้เป็นสีเขียวบวก2แหละ นะครับ ก็หาของให้ครบแล้วมาอัปเกรดนะครับ skill ถ้าเป็นตัวละครหลักเอามาได้แค่3ผ้าอย่างที่บอกนะครับ อัปเกรด skill ได้ นะแปรธาตุก็คือไอ้พวกนี้แหละก็คือสะสมครบแล้วก็แปรธาตุได้ อันนี้เลื่อนขั้นสังเกตถ้าเป็นตัวละครหลักจะใช้แต้มอันนี้นะครับตาวีรบุรุษซึ่งได้จากการผ่าน dungeon ทุกอันนั่นแหละ ที่เป็น dungeon หลักทุกอันเลยนะมันก็จะได้สะสมมาเรื่อยๆเพราะนั้นเราก็ต้องเล่นทั้งแบบง่ายแบบยากเพื่อที่จะได้เหรียญมาเยอะๆจะได้มาอัปเกรดได้ไวๆนะครับแต่ถ้าเป็นตัวละครอื่นก็ต้องหาเศษมาให้ครบนะครับส่วนเกมนี้ถ้าเกิดเราขาดอะไรไปเนี่ยกดค้นหาได้เลยมันจะมีบอกเห็นไหม มันมีบอกนะครับว่ามันเรียกว่าอะไรอะ ว่ามัน drop ที่ไหนบ้างนะครับไปได้เลยนะครับค่อนข้างสะดวกนะครับนี่เดี๋ยวผมจะมาอัปเกรดโลลิต้าให้กลายเป็น2ดาว นะครับแล้วก็ทุกคนก็จะมี skill ใช่ไหม skill หลัก skill เดียวแล้วก็จะที่เหลือจะเป็น passive ก็อย่าลืมมาอัพแล้วกันตราบใดที่มีแต้ม skill อยู่ เกมนี้แต้ม skill จะแยกตามคนครับก็คือตามเลเวลเลยเลเวลเท่าไหร่มีแต้ม skill เท่านั้นมันจะไม่เหมือนเกมอื่นที่แบบเอ้ยมีให้20แต้มนะพออัพเสร็จแล้วต้องรอเวลาให้มันเด้งขึ้นมาแต่เกมนี้ไม่เป็นอย่างนั้นเกมนี้คือแยกตามคน ก็ดีชอบนะครับ reset skill ได้ด้วยฟรีด้วยถ้าเกิดเลเวลยังไม่ถึง 40 ฟรี นะครับเพราะนั้นไม่ต้องกังวลว่าจะอัพ skill ผิดอัพไปเถอะเดี๋ยวมันก็รีได้นะครับเห็นไหมเลเวล40 ฟรี นะครับแหมย้ำจังเลยนะ <laughs> ก็โอเคนะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรขาดตกบกพร่องแล้วสำหรับเกมนี้นะครับที่สำคัญสำคัญก็ได้นำเสนอไปหมดแล้วนะครับก็เอาเป็นว่าสำหรับเกมนี้นะครับ Ultimate Legends ศึกตำนานทะลุฟ้าก็ขอรีวิวเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับแม่เป็นเกมแรกเลยนะครับที่ผมรีวิวครบทุกเวอร์ชันยกเว้นเวอร์ชันจีนเพราะอ่านไม่ออก ญี่ปุ่นอังกฤษและภาษาไทยนะครับเล่นแล้วสนุกโอเคใช้ได้นะใช้ได้นะใครที่กำลังหาเกมแนว RPG พิมพ์นิยม กราฟิกน่ารักน่ารักทั้ง 3D ทั้ง 2D เกมนี้จะตอบโจทย์นะครับมีภาษาไทยแล้วด้วยเอาสำหรับคลิปนี้ก็ผมนาย Shorty Bluejova ขอตัวนำเสนอเกมไว้เพียงเท่านี้กันละกันนะครับคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนั้นโปรดติดตามอย่างใกล้ชิด ส่วนใครที่มาถามหา Final Agito Type O อะไรอะไรพวกนี้นะรอก่อนนะครับเพราะมันไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่นผมต้องใช้เวลาในการศึกษานิดนึงก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เท่านี้กันละกันครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับผม